จริงๆวะ
อันเนี้ยเหรอ
หรือว่ามันไม่หาย
หรือมันจะดีขึ้นเหรอ
พันสองร้อยเอง
เท่าไหร่อ่ะพันสองร้อยเยนสามร้อยหรอ คิดถึงคิดถึง ใกล้แล้วทุกคนเชลยังเชลซื้อของไม่ครบเลยดีดีพันห้าว้ายทุกคนแล้วคือตอนนี้อยู่ในดองกี้มันแอบแบบว่าไลฟ์ลำบากนะคะ คิดถึงนะคะ <laughs> คิดถึงนะคะ เชลไปก่อนนะอุ๊ยคนเยอะมากเลยอะทำไงดีกระทบกระแทกกระทบกระแทกเชลไปก่อนนะคะทุกคนคิดถึงนะจ๊ะ ใครมาทันไลฟ์นี้เก่งมาก <laughs> รีบนอนกันนะคะ ตอนนี้มันที่ที่นี่มันดึกแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่อนข้าง late นะคะทุกคนเวลาที่ทุกคนแบบว่ายังไม่นอนกันแล้วแบบถามหาเชลอะไรเงี้ยคือมันดึกแล้วนะ ที่เนี่ย แล้วพอบางทีแบบเช้าก็เช้าเกิน เล่นน้ำกันให้สนุกนะคะ เล่นเผื่อเชลเชลด้วยนะ คิดถึงทุกคนนะครับบ๊ายบุยย่านนี้คือน่าช้อปปิ้งมากเลยอะมันมีหลายอย่างมาก คือเราควรจะผลิตเงินให้เยอะกว่านี้ก่อนจะมานี่ <laughs> เรามีที่ผลิตเงินไหม How long will you be here? Tomorrow I go back to Thailand. ก็ต้องไม่ถักหนูลูก ตรง story ได้นะแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวต้องเตรียมจ่ายเงิน โอเค
お名前こちらです。
Yes.
はい、トレンじゅってん、ピスタチオにてん、カカオさん、じゅうごてんで、
Yes, back please.
よんせんさんびゃくろくじゅうえん。Please tap the shop. はい。
สี่พันสามร้อยเยนเท่ากับเท่าไหร่
でもさっきやってくれてたの。
ว้ายน่ารักมาก ตัวนั้นน่ารักมาก โดนัทว้าวไฮมากอยากถ่ายรูปมาก
あ
Thank you.
りがとうございます。
ว้ายน่ารักมากโคตรน่ารักโคตรน่ารักฮ่าฮ่านั่นแหละเหมาเวอร์เชลใส่แหวนบ่อยจนแหวนจะพังแล้วทุกคนแหวนบิวบิวอ่ะเฮ้ยอันนี้คือคอนแทคเลนส์หรอ หมุนก่อน หมุนดูก่อนเท่าไหร่ปึ๊บ ของเยอะมากทุกคนเราไปไหนต่อเราไปไหนต่อแป๊บนึงนะขอแบบตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนถามหา <laughs> ใช่เชลเชลต้องผลักใส่แล้วอะเพราะว่าเพราะว่ามันคือเชลใช้ค่อนข้างทรหดแบบเวลาแบบถือของแบบอะไรอย่างเงี้ยเชลแบบค่อนข้างที่จะทรหดกับคนมากน้องแหวนเก่งมากค่ะเตะ How does it demonstrate I didn't eat yet, but I think it must be delicious. เดี๋ยวไปไทยต้องอดใช่เดี๋ยวกลับไปต้องเทรนเนอร์ละเทรนเนอร์เข้าละทริปนี้เป็นทริปสุดท้ายในการกินยับโอเคทุกคนเดี๋ยวเชล say goodbye ทุกคนตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเชลจะต้องดู map และเชลเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวทุกคนให้ capture อายคนอะคนเยอะมากเนี่ยอายคนอายคนลืมไปว่ามีคนอายคนค่ะ <laughs> ช่วยด้วยฉันอายคนฉันลืมว่ามีคน oh my god อ่ะ capture เข้าด้อมหนึ่งสองสาม capture เข้าด้อมช่วยด้วยฉันลืมว่ามีคน <laughs> ช่วยด้วยแล้วคือคนเยอะมากทุกคนดูดูแบบมันเป็นคลื่นมนุษย์เห็นปะเห็นปะมันเป็น feel แบบคลื่นมนุษย์น่าน้อยอ่ะคิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับไทยไปเจอกันนะอายอ่ะเอออายนิดนึงอ่ะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องเมาด้วยรักนะรักนะทุกคนใครเที่ยวขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะคะใครทำงานก็ขอให้สู้ๆนะคะถือว่าทำงานรับทรัพย์รับสงกรานต์คิดถึงอาจารย์แล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย